อุ้ย ได้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันอีกคือเก่านะครับ หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50 เปอร์เซ็นต์ ทิดชื่นพาเลาะ วันนี้เลาะมาดักหนูคือเก่า ดักหนูเทิงโนนป่ามันนะครับ มื้อนี้บ่ลงท่งนา มื้อนี้เข้าป่ามัน ลองเบิ่งสิพอมีโตมีแต้มบ่เนาะครับผม มื้อนี้มากับดีด 10 หลังนะครับ กับเหยื่อกะปูอยู่นี่นะครับผม ปึ๊บ นี่ เห็นกับบ่ครับ <laughs> กับเหล็กนะครับ 10 หลังกับเหยื่อกะปู แล้วก็สิถอนออกมานำจักหัวหนึ่งนะครับ เพื่อไปเป็นเหยื่อล่อทางล่าง ดักหนูในป่ามัน ใส่เหยื่อมัน ลองเบิ่งว่าสิกินบ่ <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับผม ใส่นำกัน ใส่หกแฮง เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งยามใส่ <laughs> มายามมื้ออื่นเช้านำกันครับผม ว่ามาลุ้นเบิ่งสิมีโตมีแต้มบ่นะครับ มื้ออื่นเช้ามายามนำกันครับผม เช้าแล้ว มา สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มา บัดนี้เฮาก็สิมายามกับใส่ไว้แต่มื้อวาน มื้อคืนบ่ได้มา ฝนริน โอ้ เสียดายฮูนี่ ทางเพิ่นข้ามไปข้ามมาบ่ได้ใส่ ไปยามนำกันครับผม มาสิพอมีโตมีแต้มเนี่ยบ่เนาะครับผม ไปยามเบิ่งนำกันครับ โอ้ย ทางก็ลงยากยาก บัดนี้สั่นดิ่งๆ ลง ยังอยู่ลักษณะเดิมครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ฮอดบ่ถืก บ่ถืก บ่ถืก หลังนี้เด้ <laughs> หลังนี้ก็อยู่ลักษณะเดิม บ่ถืกครับผม ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวเก็บกู้ก่อนครับ เบิ่งร่องรอยการที่เพิ่นมาขุดเมื่อคืนนี่ หลังต่อไปครับ โอ้โห อยู่แล้วครับผม นี่ จัดมาแล้ว นี่เห็นบ่ ว่าละตัว ว่าเพิ่นสิมีโตมีแต้มตัว นี่มาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วหนึ่งแต้มครับ ทางนี้เหลืออีกสองหลัง อยู่ป่ามันเหลืออีกสองหลัง จังค่อยอยู่ในหลุมนี่อีกนะครับ อยู่ในหลุมนี่อีกสี่หลังนะครับ เก้าหลังครับ บ่แม่น 10 หลัง มานับเบิ่งแล้วมีเก้าหลัง มายามเบิ่งนำกันครับผม ใส่เนาะ ใส่ไว้ใส่เนาะบัดนี้ ใส่ไว้ไหน ใส่ไว้ไหน ใส่ไปใส่เนาะบัดนี้ ไป เดี๋ยวหาพวกนี้ก่อนครับผม หลงหม่อง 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 มา มา นี่ละหม่องจังซี่แท้ๆ เลยเนาะ ว้าย บ่เห็น เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเนาะครับผม หาเบิ่งก่อน โอ้ หลังนี้ลั่นอยู่ครับ ลั่นอยู่ แต่ว่าหนูหาย ลั่นแต่ว่าหนูหายครับ โอ้ แสดงว่าหายไปตัวหนึ่งแล้ว แสดงว่าฮอยติดอยู่ครับผม แต่ว่าใกล้ทางโพดนี่หนทาง เขาอาจสิย่างยามคืนอยู่บ่ ไปเก็บกู้แล้วก็เหลืออีกหลังหนึ่ง จักอยู่หม่องใด นำหาก่อนครับ โอ้ย เห็นเป่าบ่วงบ่ โอ้ย น้ำร่องสีไหม มันแต่มีจอนฟ้อนขนาดเลย เฮ้ย เป่าบ่วง โอ้ย ยังคือเก่า ฮอดบ่ถืก ยังอยู่คือเก่าครับ ยามหลังต่อไปครับ ยามไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย หกคักหกเนี่ย โอ้ย ย่างลุยหา ย่างลุยหาใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังนี้ก็ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่คือเก่า เก็บกู้ก่อนครับ ใส่ไว้นี่หายไปใส่ละบัดนี้ โอ้ย ยังคือเก่าอีกคือเก่าครับผม นี่อยู่คือเก่าอยู่ ทรงสิหมานแต่ทีแรก แต่ว่าสองตัวที่ฮอยถืกกันก็น่าที่ เขาก็คือสิมายามไปเบิ่งแล้วล่ะ มา หลังสุดท้ายมาเบิ่งกันครับผม หลังสุดท้ายและท้ายสุด โอ้ย หม่องลงไปยามก็ได้ เอ้ย จังลอง โอ้ย นี่ก็ฮอยดีดถืก ฮอยเพิ่นออกมาถืกอยู่ แต่ว่าก็เสียอีก อยู่แปนโพด ไป กลับกันครับ เก็บกู้ครบแล้ว เก้าหลัง เฮ้ย ไป กลับบ้านกันครับ แหม ทรงเป็นตาหมานขนาดเลย <laughs> สรุปผลเช้านี้ครับผม ตัวหนึ่งนะครับ เด็ดตัวเดียว บ่คุ้มค่าเปียกเลย เปียกหมดยอด หลังฝนตก โอ้ย ไป เด็ดตัวหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ เด็ดตัวหนึ่ง เด็ดแต้มหนึ่งอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ ไปอยู่คือเรื่อยๆ คือเก่าแล้วครับผม หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50 เปอร์เซ็นต์ ทิดชื่นพาเลาะนะครับ โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงแก้ตัวใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไป กลับบ้านกลับหาทางขึ้นก่อนบัดนี้